เดี๋ยวพาชมสวน ดีๆการ์เด้นฟาร์มนะครับ ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เดี๋ยวพาชมทั้งระบบเลยนะครับ อ่า ฝนตกตลอดนะครับ
ไฟไม่มี
เดี๋ยวเรามา
ไฟเราไม่มี
ดูจิ้งหรีดกัน อันนี้จิ้งหรีด มี
ยังยังฝั่งนี้เราลง
อันนี้ยังไม่ลงเนาะ
ใช่เราลงตรงนี้
ลงตรงไหนบ้างเอ่ย
อ่าตรงนี้เราจะอนุบาลไว้สองบ่อ
ครับ อันนี้ได้สามวัน
สามวัน
ที่อนุบาลไว้เนาะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวมาดู นี่ โอ้ ครับ อืม ตัวเล็กมาก เดี๋ยวก็ใหญ่ ครับ อันนี้คือจากที่ฟักไข่ออกมาได้สามวัน
ถูกต้อง
อ่า โอเค
เนี่ยอีก
สอง สองบ่อ
สองบ่อ
อ่า ประมาณกี่วันนะพี่ สิบวันใช่ไหม ค่อย
สิบวันแต่ที่
ค่อยขยาย ค่อยตัก ค่อยตักไปใส่
ใช่ใช่
บ่ออื่นๆเนาะ ประมาณนี้
คือเหมือนกับว่าเราจะทำการยกเนี่ย
ครับ
ที่เรามัด เนี่ยเราจะยกย้ายไปเลย
อ๋อ ยก ยก เอ่อ
ใช่แผงไข่
แผงไข่ไปเลย
อันนี้เราเรียงแบบ เขาเรียกนมชนนม
อ่า นมชนนมเนี่ยเรียง
แล้วก็มัดไว้เวลาจะย้ายคือเราจะยก
ครับ
อ่ามันจะเหมือนกันสาธิตฝั่งนี้
โอเค สาธิต
อ่าฝั่งนี้คือเราอันนี้ไว้
ครับ นี่ยกให้ดู
ใช่ แต่ว่าอาจจะมีติดขัดบ้างตรงที่ว่าเพราะว่ามันก็ยัง
โอเค ครับ
เริ่ม
โอเค
ยังไม่นี่
อันนี้สามบ่อไม่ใช่เหรอ
ตามบอกที่
อันอันนี้ อันนี้ไม่มี
มีแต่ว่ายังไม่เยอะพี่กลัวมันแน่นหนาไป
อ่ะ รวมทั้งหมดกี่บ่อนะพี่ หนึ่ง สอง แต่นี่
ที่กระจายไปใส่ตรงนั้น
สาม สี่ ห้า
ใช่
หก ไหม
ตรงนู้นยังไม่มีห้า
โอเค ห้า
แต่ความหมายของพี่คือ
นี่ไฟไม่ติดนะพี่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวบางดวงก็ไม่มี เดี๋ยว เดี๋ยวให้ช่างมาเดี๋ยวให้ช่างมาดู
คือต้องดูกันหมดเลย อ่ะเพราะว่าช่างเราติดตรงที่ว่า
อ๋อ ยังไม่ได้เลี้ยงตัวนี้ แต่ก่อนเคยเป็นบ่อกบ ก็ น่าจะทำอะไรได้อยู่นะครับ ตัวนี้ อันนี้เลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักกันนะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมี พืชมาลง เคยมีองุ่นเนาะ แต่ว่ามัน น่าจะ ไม่เหมาะกับอากาศบ้านเราเท่าไหร่ หรือว่าต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ นี่แปลงผักไปดูกัน นี่สวยงาม อีกประมาณสิบวันเนาะเก็บได้จากวันนี้ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด กันยา ก็ขายส่งด้วยนะ ใครสนใจ โซนนี้ ฝนตกตลอดเลย ตอนนี้ยังแยกไม่ออกนะว่าเป็นเป็นอะไรเนาะ ว่าเป็นพันธุ์อะไร
นี่เป็น บัตเตอร์ครับ
อ๋อ โอ้
บัตเตอร์เฮด
เก่งนะเนี่ยดูออก พี่ดูไม่ออกนะ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็น กรีนคอสครับ
อ๋อ โอเค สวยงาม ฝนฝนลงก็ ควบคุมเรื่องของ คุณภาพยากเนาะ อันนี้พร้อมขาย อีกอาทิตย์หนึ่งนะ ขายได้เลย
ขายตอนนี้เลยแหละครับ
ขายตอนนี้เลยก็ได้เนี่ยตั้งแต่แปลงที่แปลงนี้เนาะพี่
อาทิตย์นึงไม่ไหวแล้วแหละ ครับอันนี้
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีผักบุ้งด้วยนะ เนาะ
ครับ
แม่ค้าสลัดโลนะครับ ติดต่อด่วนเลย โอเค เข้าใจ แต่ว่าล็อตต่อไปดีอยู่เนาะพี่อำนวย ล็อตทางนู้นไกลๆนู้น
ทางรถรถจากไอ้ฝั่งนู้นไปเจ็ดแปลงนะมันจะแบ่งออกเป็นเจ็ดแปลงเจ็ดแปลง
โอเค โอเค รอบนี้ก็ แก้งานไปก่อนนะครับ ฝนตกตลอดเลย ผักบุ้ง กำลังโต น่าจะเลื้อยกันอีกอยู่
น้ำหนักมันไม่ได้แค่นั้นแหละ
อันนี้กินคอสเนาะ
ดูสองสามวันที่แล้วยังนั่นอยู่เอาเชื้อราแหละครับ
อ๋อ มัน
ไอ้น้ำหมัก พวกจุลินทรีย์ต่างๆมันก็เป็น ไอ้นี่ด้วยอ่ะ มันก็มัน แกก็ให้คำแนะนำครับแต่ มันก็ติด ตรงที่ แล้วก็ ถ้าไม่ลงมาดูหน้างานจริง ที่ทำมามันไม่หนักขนาดนี้ด้วย
ครับ
ถ้ามันลงหนักขนาดนี้ผมไม่รู้จะแก้ไงอ่ะ
โอเค เดี๋ยวค่อยแก้กันพี่ นะครับ เป็นการแก้ปัญหาหน้างาน
ดีนะไอ้พวกไอ้พวกตัวเล็กยังไงนั่นอยู่เลย ไอ้รุ่นถัดไปยังยังค่อยชั่วขึ้นอยู่
โอเค ไกลๆนู้นเป็นฝรั่งนะครับ แต่ว่า ฝนตกน้ำขังนะ เราไม่ไปดีกว่านะครับ ไป ไปชมป่าไผ่กัน แล้วก็ ปิดคลิป Baby Green Cos Red Oak อ่า จะมีป้ายบอกนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะ มีคุณประโยชน์ของมันต่างๆครับผม ไปป่าไผ่กันนะครับ